สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับครูบิ๊กหรือครูไกรสร ศรีศักดิ์ในรายวิชาดนตรีนั่นเองนะครับผม ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับครูก็ได้ดูคลิปวิดีโอของน้องๆหนูๆแล้วเนาะแต่ละคนก็แสดงท่าทางประกอบเพลงร้องเพลงแล้วก็ทำเลียนเสียงต่างๆ ได้แบบโอเคมากเลยนะครับโอ้โหครูได้ลงคะแนนให้ดาวเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ครูยังไม่เห็นคลิปของพวกเราเลยนะครับ รีบส่งมานะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครึ่งเทอมแล้วนะครับผม รีบส่งมากันนะครับในคลิปวิดีโอต่างๆที่ครู สั่งงานไปเนาะโอเคไหมครับ โอเคนะครับโอเค นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเสียง ที่เกิดจากยานพาหนะหรือรถไฟปูนปูนปูนนั่นเองใช่ไหมครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่อง <laughs> ครูไม่ได้เป็นบ้านะครับ <laughs> เรียนเรื่องเสียงที่เกิดจากการหัวเราะนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราจะหัวเราะอย่างเดียวแบบ <laughs> มันจะง่ายเกินไปเนาะครูเลยมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่เขาหัวเราะตามเสียงเพลงเลย อยากรู้ไหมว่าคลิปวิดีโอนั้นเป็นอย่างไรมีใครอยากรู้ไหม เราไปดูกันว่าคลิปวิดีโอที่เขาหัวเราะตามเสียงเพลงนั้นเป็นอย่างไรไปชมกันเลย
一想到你就。
เป็นไงบ้างครับนักเรียน ได้ฟังเสียงหัวเราะเขาไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมพอทำได้หรือเปล่า ไหน ไหน ให้พวกเราลอง ทำให้เหมือนกับเขาสิหัวเราะตามเสียงเพลงที่เขาหัวเราะเลยได้ไหม
一想到你就。
เป็นไงบ้างครับนักเรียน ได้ฟังเสียงหัวเราะเขาไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมพอทำได้หรือเปล่าไหน ไหน ให้พวกเราลอง ทำให้เหมือนกับเขาสิหัวเราะตามเสียงเพลงที่เขาหัวเราะเลยได้ไหม เดี๋ยวครูจะ เปิดคลิปให้พวกเราดูอีกครั้งหนึ่งและให้พวกเราฟังเสียงหัวเราะของเขาจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับไป
一想到你就。
ก็ให้พวกเราเนาะไปฝึก ปฏิบัติการหัวเราะตามคลิปวิดีโอที่ครูให้นี้เลยนะครับผม และก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นเนาะครูขอให้พวกเราอัดคลิปวิดีโอเนาะ โดยให้พวกเราหัวเราะตามคลิปวิดีโอที่ครูให้นี้เลยนะครับผมและก่อนที่เราจะหัวเราะนั้น ให้เราแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับอย่างเช่นสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกนามสกุลขอเลขที่อะไรชื่อเล่นว่าอะไรและอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ห้องอะไรเนาะบอกสักนิดนึงนะครับจากนั้นก็หัวเราะตามเสียงดนตรีตามคลิปได้เลยนะครับก่อนจบคลิปก็ขอยิ้มสวยๆกว้างๆนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับครูก็ขอให้น้องๆหนูๆเนาะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับช่วงนี้ก็โควิดก็ค่อนข้างที่จะระบาดมากขึ้นเนาะแล้วก็เวลาออกบ้าน หรือว่าอยู่ไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสด้วยนะครับไม่จำเป็นก็อย่าออกบ้านเนาะสำหรับวันนี้ครูขอสวัสดีครับ
一想到你就。